ปาดไปดีบอลเป็นของราชนาวีลองยิงไกลครับลูกนี้ปัดไม่ได้โอ้โหเฉียวเสาสองครับกัดออกมาได้ซากาอิยิงสวนลูกนี้ข้ามคานไปไกลครับ อธิคุณยิงไกลลูกนี้ครับตรงตัวครับ บอลตกมากลับตัวยิงลูกนี้ยังติดบล็อกครับ ได้ยิงอีกทีนึงก็ยังติดบล็อกครับช่วยกันคนหนึ่งบาโบตากมาลูกนี้ได้มงข้ามคานครับคอนราโดครับคูโบครับ เล็งข้างในเขตโทษเปิดเข้ามาออกมาชกได้สวยครับยังไม่พ้นอันตรายมงอีกทีนึง หัวสกัดทิ้งก่อนครับสองมงตั้งกลับไปลูกนี้ย้อยแล้วชนลูกนี้ แล้วเข้าไปแล้วครับ บาโบบาโบไหลขึ้นมาคอนราโดยิงลูกนี้ตรงตาข่ายครับตราดได้ประตูที่สองครับมาล็อกทีหนึ่งวาโดได้ยิงไหม เสียหลักล้มแล้วได้มงครับติดบล็อก ตอกส้นอีกทีก็ยังติดอยู่ครับแม่ช่วยกันได้ดีขึ้นมาบาโบครับดีดลูกนี้คอราโดโอ้โหเฉียดเสาออกไปครับทีหนึ่ง บาโบตักไปเสาสองมงลูกนี้ไม่เหลือครับสามศูนย์ครับ เสาสองแปกลับมาแล้วยิงลูกนี้ครับยังไม่ข้ามเส้นครับสกัดออกมาได้คาตาโน่เปิดเข้าในมาถึงด้วยครับเกี่ยวลูกนี้ไม่ติดครับไม่ได้ยิง แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาครับ